สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพี่ใหญ่และเที่ยวไปไทยแลนด์ พาเพื่อนๆทุกคนมาอยู่ที่ วัดเดิมบางนางบวชนะครับ ซึ่งเมื่อตะกี้นี้ผมก็ได้ไป กราบไหว้องค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณมาเรียบร้อย แล้วก็ไปเจิมฝ่ามือกับพระครูบาเรียบร้อยไปแล้วเหมือนกันนะครับ อีกสักครู่เดี๋ยวผมจะรีวิวทางด้านหน้า องค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณให้ดูนะครับ ก็จะมีพวกเพื่อนๆเดินทางกันมา จากทั่วทุกสารทิศนะครับ มากราบไหว้ บูชาพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งที่วัดเดิมบางนางบวชที่นี่ก็ เป็นที่นิยมของ คน สายมู นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ภายในวัดเขามีอะไรกันบ้างนะครับ ตามมาเลยครับ ครับทางด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็จะเป็น องค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพื่อนๆที่เดินทางมาก็ จะมีจุด ทำบุญนะครับ พวงมาลัยธูป นะครับ เทียน เนี่ยนะครับ พอเพื่อนๆได้รับ ธูปเทียนดอกไม้สำหรับบูชาองค์พ่อปู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมานั่ง สวดมนต์กันตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคาถาบูชาองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ สวด9จบนะครับ หลังจากสวด9จบเสร็จแล้วก็เอาธูปแล้วก็พวงมาลัยดอกไม้ นำไปถวายที่ องค์ท้าวเวสสุวรรณทางด้านหน้านะครับ หรือจะขึ้นไปกราบองค์ท้าวเวสสุวรรณ ทางด้านบนก็ได้นะครับ ซึ่งสายมู จะนิยมเอากระเป๋าสตางค์นะครับ ไปวนรอบเท้าขององค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ ให้วนเป็นจำนวน 5 รอบนะครับ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับ ตัวเองแล้วก็เงินที่จะเข้ามาในกระเป๋าของตัวเราเองด้วยครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศ รอบๆวัดนะก็จะมีแผงลอตเตอรี่ สำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับ ชอบตัวเลข ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ทาง ด้านหน้าตรงนั้นนะครับ จะมีสะพานข้ามคลอง ข้ามแม่น้ำเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็เป็นคลองที่ กว้างพอสมควรเลย แต่น้ำค่อนข้างสีค่อนข้างคล้ำ นะครับ ทาง ด้านล่าง จะมีโต๊ะแบบนี้นะ เอาไว้ให้อาหารปลาหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ก็น่าจะใช่นะ เพราะว่าเห็นมีร่องรอยของเศษอาหารอยู่ ลมเย็นนี่ครับสดชื่นดีตรงนี้ ได้สูดโอโซนธรรมชาติธรรมชาติ สดชื่นครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ พี่ใหญ่และเที่ยวไปไทยแลนด์ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะครับ ซึ่งผมใช้เดินทางจาก อำเภอไทรน้อยนะครับเดินทางมาที่วัดเดิมบางนางบวชที่สุพรรณบุรีก็ใช้ระยะเวลาการเดินทางพอสมควรเลยนะครับ ผมขับมอเตอร์ไซค์มานะครับเดี๋ยวเราจะต้องเผื่อเวลาการเดินทางกลับอีกซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงกว่าๆแล้ว ก็ยังไม่รู้ว่าจะถึงไทรน้อยกี่โมงนะครับ ครับไปครับกลับบ้านกันครับร้อนครับ
4 โมงกว่าแล้วจะ5 โมง ทางเข้าสิงห์บุรีสุพรรณบุรีทางกลับไทรน้อย หนทางยังอีกยาวไกลไป5 โมง 10 นาทีถึงอำเภอสามชุก5 โมงครึ่งถึงทางเข้าอำเภอแสวงหาทางเข้าศรีประจันสุพรรณบุรี5 โมง 40ถึงทางเข้าจังหวัดอ่างทอง